นี่มันปรากฏการณ์อะไรกันคะ ฉันไม่เข้าใจเลยอะ
ธรรมชาติกำลังเล่นตลกกับพวกเราแน่ๆ
หรือเป็นปรากฏการณ์ภาพสะท้อน
ผมกับเฮียจัวเนี่ยครับเฝ้าดูมาสักพักหนึ่งแล้วครับอยู่ๆภูเขาอีกลูกหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาครับ
หรือมันเป็นการหักเหของแสง หรือจะเป็นเรื่องจริง
แต่มันเหมือนจริงทั้งสองลูกเลยนะครับ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น กูจะบ้าตาย
อย่าสบถสิครับ เจ้าป่าเจ้าเขาท่านไม่ชอบ
ก็มันมีภูเขาอยู่สองลูก แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าลูกไหนลูกจริง หรือว่าลูกไหนลูกปลอม
ผมพยายามหาเหตุผล ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ก็หาคำตอบไม่ได้เลย
ตามหากันมาตั้งนาน พอมาเจอของจริง แยกไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นลูกไหน
วิชามโนมยิทธิ บอกให้เราเชื่อความรู้สึกแรก
แล้วความรู้สึกแรกของคุณล่ะคะ คือลูกไหน
ถ้างั้น เรามาลองชี้กันไหม โอเค 1 2 3
ลูกนั้น
ถ้าอย่างนั้น เราจะเดินตามภูเขาลูกนั้น
BugabooInter